วันนี้ครับผมจะมาสอนสูตรใหม่ครับที่ทำให้รถม้านั้นกลับมาบินได้เหมือนเดิม แล้วบินเร็วด้วยนะครับ บอกเลยว่าแอดมินมีงงครับงานนี้ สำหรับใครสนใจ game pass ใน map Blox Fruits หรือ game pass ใน map Fisch อย่าลืมครับ VC Shop มีบริการ game pass ใน map ต่างๆ ใครสนใจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ได้ข่าวมาว่ารถม้าที่แอดมินแก้บั๊กไม่ทำให้บินได้แล้วเนี่ย มันมีวิธีแก้สูตรบั๊กพวกนั้น แล้วทำให้กลับมาบินได้เหมือนเดิมอย่างนั้นหรอครับ และข้อมูลเนี่ยผมก็ได้จากช่องต่างชาติมาเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นแล้วคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำบั๊กรถม้าบินได้เหมือนเดิมครับ แล้วบินได้เร็วด้วยนะฮะ มาดูซิว่าผมจะทำอย่างไรมารับชมกันเลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเชื่อไหมกว่าผมจะมาเจอบ้านฟาร์มนะครับ ผมใช้เวลา 3 รอบ คือเล่นชนะไป 2 รอบอะรอบนี้เป็นรอบที่ 3 นะฮะถึงเจอครับ โอ้โห หาโคตรยากเลย มันจะเกิดยากอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปเอารถม้านะครับ แล้วก็มาลองทำบั๊กใหม่ดูซิว่าบั๊กใหม่นี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับโอ้เกือบถอดใจแล้วนะ ถ้าไม่เจอที่ถอดใจแล้วเนี่ย อุ๊ย เนี่ยมีทางมาแบบเนี้ยบ้านฟาร์มไม่มีประตูอะ มุกนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิม มาโดนซอมบี้ตีตุยซะละ บึ้มแตกสอง บึ้มแตกสองโอเคเก็บมา เก็บอานม้ามาด้วย จะใช้ได้จริงไหมนะเก็บไปใช้เป็นฐานหิน โอเค จะใช้ได้จริงไหมนะ จะใช้ได้จริงหรือเปล่าโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปถึงตอนเข้า safe zone เลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะทดสอบดูซิว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับตัดภาพครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็มาถึง safe zone แล้วครับ คือต้องบอกว่าสูตรนี้ผมเพิ่งค้นพบเมื่อกี้นี้เลยนะฮะคือตอนแรกเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องหยิบรถม้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับและเราต้องขึ้นมานั่ง เนี่ยเห็นไหมมันจะบินไม่ได้ใช่ไหมครับคือเราต้องยิงครับต้องยิงแต่เล่นในคอมเนี่ยมันไม่สามารถยิงได้นะครับมันทำได้แค่ในมือถือครับคือในคอมเนี่ยถ้าเรากดคลิกเนี่ยมันคือคลิกอย่างเดียวเลยมันจะไม่สามารถกดยิงได้นะฮะคือกดไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือเนี่ยถ้าเรามานั่งปุ๊บแล้วเรากดลากใช่ไหมถ้าเรายิงเนี่ยรถม้ามันจะบินขึ้นครับแต่คอมมันทำไม่ได้นะฮะแต่วันนี้ครับผมจะมาสอนทริคการเล่นในคอมครับทำให้ยิงได้และรถม้ามันบินนะครับนั่นก็คือเราถือรถม้ามาแบบนี้นะฮะและเราขึ้นมาบนรถไฟที่มีป้อมปืนครับและจากนั้นให้เรานั่งป้อมปืนนะครับและเรายิงรถม้าครับพอเรายิงรถม้าปุ๊บให้เราโดดขึ้นมานั่งครับและมันจะบินได้แบบนี้เลยฮะ โอ้โห โคตรดีอ่ะเย้ตอนนี้บั๊กรถม้ากลับมาบินได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมแอดมินจะแก้เหรอแก้เลยสุดท้ายแล้วเราก็หาได้เหมือนเดิมครับบั๊กฮะโอ้ชิลเลยทีนี้ชิลเลย ผมเจอไอ้ค่ายลูกเสือนี่อยู่ใกล้กับ safe zone อีกละปะเดี๋ยวเราไปพิชิต 80,000 เมตรกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับโอ้ชิลเลยฮะอันนี้คือสำหรับคนเล่นในคอมนะถ้าในมือถือเนี่ยคือมันสามารถกดยิงเองได้นะครับแต่ถ้าในคอมก็ต้องอย่างนี้แหละนะฮะต้องมีรถไฟที่มีป้อมปืนด้วยนะ
Okay.
ชิลเลยอะทีเนี้ย หมู่บ้านทุกวันนี้หมู่บ้านเนี่ยธนาคารมีน้อยเนาะเห็นมีแค่ที่เดียวจะหมู่บ้านใหญ่ก็เหมือนเดิมนะธนาคารมีน้อยๆครับไปกันต่อเลยกี่หมื่นเมตรแล้วไม่รู้ครับไปกันต่อเลยยาวๆโอ้โหชิลเลยอ่ะ สวัสดีเหล่าคาวบอย ไม่โดนหรอก โอ้เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าตกพื้นละ safe zone ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับไปกันต่อยาวๆเลยจ้า ยาวๆเลย แต่หมู่บ้านเล็กกับแปลกเนาะมีธนาคารอยู่2แห่งนะฮะบางทีโชคดีหน่อยมี3นะครับแต่หมู่บ้านใหญ่อ่ะมีแค่1แปลกไหม ผมว่าแปลกนะ เจอปราสาทแวมไพร์แล้วจ้า โอเคไม่แวะครับผมไปต่อเลยที่เราเพิ่งมาถึง 40,000 เมตรเองงั้นเหรอโหก็นึกว่ามาไกลแล้วไม่ใช่นะฮะเพิ่งจะ 40,000 เมตรเองมุ่งหน้าสู่ 50,000 เมตรเลยครับ อุ้ยมืดแล้วว่ะวาย วาย มองไม่เห็นอะไรเลย วาย มืดจนไม่เห็นอะไรเลย ตายละ โอเคเจอ safe zone 50,000 แล้วครับไปกันต่อเลยถึงแม้ว่ามันจะมืดก็ตาม โอ้เรามีไฟอยู่หน้าผากอยู่นี่หว่าลืมไปถ้างั้นเราก็สามารถขับต่ำๆแบบนี้แล้วก็มองยังพอมองเห็นแบบว่ารางรถไฟอยู่นะครับผมขับต่ำๆแบบนี้เลยไปกันอย่างรวดเร็ว โอ้รถไฟเรานี่มี2ล้อครับแต่วิ่งเร็วมากครับผมดูฮะดูความเร็วนั่นสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหผ่านหมู่บ้านนะเมื่อกี้นี้นะฮะโดนซอมบี้ยิงให้ตายเถอะ เอาละครับตรงนี้เป็น safe zone 60,000 ครับผมมาถึงแล้วดูกันต่อเลย ยาวๆจ้า ไหนดูหมู่บ้านสิหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านนี้เห็นไหมมีธนาคารแค่ที่เดียวทุกคนครับโอ้2ที่ไว้โอเคแต่มันก็ควรจะมีเยอะกว่านี้ปะ เนาะ ไปกันต่อครับ และตอนนี้เราก็มาถึง safe zone 70,000 เมตร มุ่งหน้ายาวๆไปเลยสู่ 80,000 เมตรเลย โอ้ขับเครื่องบินนี่มันชิลจริงๆเลยอะเนาะอ่ะเจอหมู่บ้านอีกแล้วลงนาอีกลงหมู่บ้านนี้มีธนาคารอยู่1 2มี2ที่อีกแล้ว อย่างน้อย4ขึ้นก็ดีอ่ะหมู่บ้านใหญ่อะผมว่า และตอนนี้เราก็มาถึงจุด 80,000 เมตรแล้วครับผมโอเคลงเลย ลงปุ๊บจะไม่สามารถบินได้แล้วนะฮะเพราะว่าต้องใช้ปืนยิงนะครับและตอนนี้เราไม่มีปืนแล้วเสียดายเนาะ มันยิงไม่ได้อ่ะปืนในมือเราอ่ะเสียดายจริงๆมาเก็บรถม้าครับ อ้าว เก้าอี้ อ้าว โอเคปะเดี๋ยวเราลุยกันเลย ปักล่วงไป อีกตัวอ้าวทำไมไม่ยิงอะคาร์บอย ไอตัวป้อมไม่ยิงผมวะสบายแล้ว ถ้าตัวป้อมไม่ยิงแบบนี้ โอ้ยหุยคมคมไอตัวนี้คมไอตัวนี้คมไอตัวนี้คม โอเคเรียบร้อยเก็บเงินแดงชิวๆไปครับผม โอเคครับตอนนี้เคลียร์แล้วนะฮะเก็บเงินแดงหมดแล้วงั้นเดี๋ยวเราหมุนกันเลยครับหมุนเนี่ยผมว่าผมน่าจะไปแอบในบ้านมั้งไม่อยากสู้ว่ะแอบในบ้านแล้วก็เอารถม้ามาปิดดีกว่านะครับหรือไม่ก็ ในบ้านละดีละเพราะว่ามืดแล้วนะครับโอ้ยคืนนี้คืนหมาป่าด้วยแหละ เอารถม้าออกมาเลย จากนั้น ก็ มาขังตัวเองในนี้โอเคเรียบร้อยครับผมเท่านี้ก็คงจะไม่มีอะไรสามารถเข้ามาทำอะไรเราได้แล้วนะฮะเราก็จะขังตัวเองไว้ในนี้ครับจนกว่าจะเวลาหมดนะครับ โอเคจบครับผม ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมตุยนะฮะผมวิ่งไหมมันยิงครับ <laughs> โอเค อ้าวทำไมกลับมาเป็นตัวแบบนี้เนี่ยโอเคท่านผู้ชมครับสำหรับทริคนี้นะฮะใครก็ตามที่เล่นในคอมนะครับก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะฮะเพราะว่าเล่นในคอมเนี่ยมันทำเองไม่ได้นะครับมันทำได้แค่ในมือถือนะฮะก็คือขึ้นไปนั่งแล้วกดยิงนะครับตอนแรกนี่ผมงงมากเลยผมก็คิดว่าอุ้ยคลิปนี้คงทำไม่ได้แล้วแหละมันคงทำได้แค่ในมือถือนะครับที่ไหนได้เรามีรถไฟที่มีป้อมปืนอยู่นะฮะเราก็แค่เอาป้อมปืนที่อยู่รถไฟยิงครับ แต่ต้องบอกว่าเล่นในมือถือเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามือถือเนี่ยมันสามารถกดยิงได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ